สวัสดีจ้ะทุกคนเข้าป่าไปด้วยกันจ้ะ ตอนนี้มืดแล้วจ้ะ ไม่ได้พาเข้าป่าจ้ะ จะพามากวนเกาลัดจ้ะ เกาลัดกวนจ้ะวันนี้จ้ะ มาดูจ้ะ นี่กำลังกวนอยู่จ้ะ ก็ก่อนจะกวนก็ไปเก็บ อันนี้เก็บเกาลัดมาจากต้นสดๆนะจ๊ะ เก็บมาแล้วก็เอามาต้มจ้ะ ต้มแล้วก็เคยทำคลิปปอกเปลือกเกาลัดให้ดูจ้ะ พอปอกเปลือกเสร็จแล้วใช่ไหมจ๊ะ เราก็เอาเกาลัดของเราจะมาบดจ้ะ มาบดเสร็จแล้วก็ใส่กะทิ ในนี้มีกะทิสองกระป๋องจ้ะ ไม่รู้แหละ แล้วแต่ความมัน แล้วแต่มันความชอบของแต่ละคนจ้ะ ก็เอาให้มันนะจ้ะ แล้วก็ใส่กะทิไปสองกระป๋อง แล้วก็น้ำตาลทรายก็ตามใจชอบจ้ะ แล้วก็เกลือนิดหน่อย ชอบหวาน ไม่ชอบหวานก็แล้วแต่ แล้วแต่คนทำกินเลยจ้ะ อันนี้คนเข้าป่าจะทำไปบ้าน จะเอาไปให้พ่อให้แม่ ก็รู้สึกจะหวานนิดหน่อย เพราะท่านชอบหวานจ้ะ แล้วก็ใส่เกลือตัดลงไปเนี่ย กวนมาได้สักพักนึงแล้วจ้ะ แล้วก็กวนไปจนให้มันงวดอะจ้ะ ก็ไม่มีอะไรมากอะจ้ะ ก็เหมือนกวนเผือก สีมันก็จะออกเหมือนเผือกไหมจ๊ะเนี่ย เห็นไหม ดำๆเหมือนเผือกเลยจ้ะ แต่กินมันมีเอกลักษณ์ของตัวเองอะจ้ะ เนี่ย เดี๋ยวกวนเสร็จแล้วจะเอามาให้ดูนะจ๊ะ เนี่ยจ้ะ ที่ว่าเอาต้มเสร็จแล้วก็มาแกะ แกะจนเป็นเม็ดอย่างเงี้ยจ้ะ เม็ด อันนี้ที่แกะเปลือกแล้วจ้ะ ต้มแล้วก็มาแกะเปลือก ก็จะได้อย่างเงี้ยจ้ะ เสร็จแล้วก็เอาไปบดจ้ะ ไปบดแล้วก็เอาไปกวนใส่กระทะกวนอย่างที่เห็นนะจ๊ะ เดี๋ยวกวนเสร็จแล้วมาดูกันจ้ะ เนี่ยจ้ะทุกคน ตอนเนี้ยหยุดกวนไม่ได้แล้วจ้ะ ต้องคนไปเรื่อยๆจ้ะ เพราะน้ำมันแห้งแล้วจ้ะ เนี่ยจ้ะ เพราะน้ำแห้งแล้ว เราต้องกวนไปเรื่อยๆจ้ะ กวนจนไม่ติดกระทะอะจ้ะ เนี่ยยังติดกระทะอยู่ กวนจนไอ้เกาลัดเราไม่ติดกระทะอะจ้ะ เดี๋ยวมาดูตอนที่มันไม่ติดกระทะจ้ะ เนี่ยตอนนี้หยุดไม่ได้แล้วจ้ะ ใช้ไฟอ่อนจ้ะ คนเข้าป่าไปด้วยกันก็ใช้เลข 7จ้ะ ใหม่ๆเราก็ใช้ประมาณสัก 8 ตอนนี้ลดลงมาเหลือ 7 อันนี้ต้องกวนไปเรื่อยๆเลยจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดกระทะจ้ะ ถ้าไม่กวนไปเรื่อยๆจ้ะ ขอบอกว่าถ้ากวนออกมาแล้วอร่อยมากจ้ะ มันก็จะเหมือนไอ้ที่มาซิบานของที่นี่อะจ้ะ บ้านเราก็จะเหมือนเผือกกวน มันกวนเนี่ยจ้ะ เนี่ยจ้ะ กวนเกาลัดของเราไปจนมันไม่ติดกระทะอย่างเงี้ยจ้ะ ตรงขอบๆนี้เราจะรู้ได้ไงว่าเราพอหรือยังไม่พอเนี่ยจ้ะ เนี่ย ถ้าเรากวนไปแล้วมันไม่ติดขอบกระทะเนี่ยจ้ะ เนี่ยจ้ะ ไม่ติดก้นกระทะ เนี่ยจ้ะ เนี่ยไม่ติดก้นกระทะจ้ะ เนี่ยแสดงว่าเกาลัดของเราได้แล้วจ้ะ ก็จะพอแล้วจ้ะ เพราะว่ามันไม่ติดก้นกระทะแล้วจ้ะ เนี่ยไม่ติดขอบกระทะไม่ติดก้นกระทะแล้วก็คือพอจ้ะ เดี๋ยวคนเข้าป่าไปด้วยกันจะปรุงแล้วจ้ะ ปิดไฟจ้ะ นี่จ้ะ เทลงไปแล้วจ้ะ ใส่ในกระดาษไขเราอะจ้ะ ร้อนๆ นี้แหละจ้ะ แบ่งเป็นสองอันจ้ะ เนี่ยไม่ติดกระทะเลยจ้ะ ดูจ้ะ ร้อนนี้เลย เนี่ยจ้ะ แล้วก็รอให้เย็นจ้ะ เย็นแล้วก็เอาเข้าตู้เย็นนะจ้ะ ทุกคน แล้วก็รอให้เย็นจ้ะ รอให้เย็นแล้วเราก็จัดเป็นให้รูปเป็นร่าง อันนี้ก็รอให้เย็นก่อนจ้ะ นี่จ้ะ เกาลัดกวนของเรา ก็กวนก็เก็บได้นานข้ามปีเลยจ้ะ เพราะว่าเรากวนจ้ะ กวนแล้วเราก็เอาใส่ตู้เย็นไว้ เราจะกินเมื่อไหร่เราก็ออกมากินจ้ะ หรือว่าจะเอาไปทาขนมปังก็ได้จ้ะ หรือว่าเราจะเอาไปทำขนมเค้กก็ได้จ้ะ เนี่ยจ้ะ เกาลัดกวน มาดัดแปลงได้หลายอย่างจ้ะ นอกจากที่ว่าเอาไปอบ ก็เอามาทำเป็นเกาลัดกวนไว้กินข้ามปีจ้ะ ยังไงคนเข้าป่าไปด้วยกันก็แนะนำเมนูเกาลัดกวนให้ดูจ้ะ เผื่อว่าทุกคนเก็บเกาลัดมาเยอะๆ แล้วไม่รู้จะไปทำอะไรจ้ะ ดัดแปลงเป็นเกาลัดกวนเอาไว้ทำขนมเค้ก เอาไว้ทาเป็นแยมแทนแยมจ้ะ หรือว่ากินเล่นเปล่าๆ เป็นแทนช็อกโกแลตก็ได้จ้ะ นี่จ้ะ ไงคนเข้าป่าไปด้วยกันก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะจ๊ะที่เข้ามารับชมคนเข้าป่าไปด้วยกันนะจ๊ะ ก็คนเข้าป่าไปด้วยกันก็จะไม่เข้าป่าแล้วจ้ะ จะกลับเมืองไทยจ้ะ วันจันทร์นี้จะบินเมืองไทยแล้ว ก็ไปเจอกันที่เมืองไทยจ้ะ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูว่าเอาอะไรไปบ้างจ้ะ ก็ที่แน่ๆ ก็มีเกาลัดกวนนี่แหละจ้ะ กวนไว้เยอะอยู่จ้ะ ก็จะเอาไปให้พ่อให้แม่ให้คนทางบ้านลองชิมดูจ้ะ ว่าเป็นไง ไงถ้าผิดพลาดประการใดคนเข้าป่าไปด้วยกันก็ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะจ๊ะ คนเข้าป่าไปด้วยกันก็ขอให้ FC ทุกท่านทั้งที่อยู่ใกล้และอยู่ไกลอย่าเจ็บอย่าจนจ้ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนจ้ะ สวัสดีจ้า